ถ้าใน part เรซูเม่ทั้งหมดอะดูประสบการณ์ก่อนอย่างแรก ดูที่อยู่เป็นอันดับ 2 ดูการศึกษาเป็นอันดับ
อ่า
3 ส่วนที่ 2 ก็คือพวกสะกดคำอันนี้ก็เกี่ยวนะคือเรารู้สึกว่าแบบยิ่งงานที่มันต้องใช้ความละเอียดมากๆแล้วแบบแค่เนี้ยคุณยังแบบเขียนผิดเขียนถูกหรือแม้กระทั่งจ่าหน้าอีเมลอะสมัครงานกับบริษัทเราแต่เรียนบริษัทอื่นอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือตกเลย
อ่า อ่า
อันนี้คือไม่อ่าน อันนี้คือไม่อ่านแน่ๆ
ส่วนใหญ่ผมเจอคือจะมีทีมงานกรองมาก่อนแล้วระดับหนึ่งแต่พอมาถึงมือผมปุ๊บเนี่ยผมดูรูปก่อนเลยรูปเนี่ยมันแปลว่าเจตนาที่เขาสมัครตำแหน่งเนี้ย เขาต้องรู้นะว่ารูปแบบไหนเหมาะไม่เหมาะผมคิดเองนะสมมติงานเรารับตำแหน่งสมมติครีเอทีฟอะ marketing marcom ใดๆอะคือถ้าเกิดรูปเขาส่งมาทื่อเลยผมคิดว่าเขาก็ไม่น่าจะเป็นคนที่มีครีเอทีฟเปล่าแต่ไม่ได้จัดนะก็คือลำดับที่1ลำดับที่2เนี่ยผมจะดูประสบการณ์ทำงาน ลำดับที่3จะดูประวัติการศึกษาแล้วก็อาจจะดูที่ทำงานปัจจุบัน กับระยะเวลาที่เขาสมัครที่เรา
อ๋อใช่
อะไรแบบเนี้ยไม่ได้บอกว่าจะต้องจัดนะแต่ทำให้เราได้เตรียมตัวแล้วก็เดาได้ว่าเขาต้องการอะไรเรา match ไหมคือผมเชื่ออย่างหนึ่งคือถ้าคนหางานใหม่ เขาจะมีความคิดบางอย่างแหละที่เขา seeking for บางอย่างที่เขาเคย lack จากที่ทำงานเก่า
The Thinker ให้คุณได้ลองมาคิดกับนักคิด